นี้เราต้อง เราแค่ไลฟ์กันแบบนี้ใช่ไหมมีแค่นี้ใช่ไหมทำไม่เป็นอ่ะ
ใช่ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าพี่เค้กจะ พี พี เค มันต้องสี่คนนะคะ
พี เค กับอันนี้ต่างกันยังไงอะหรือว่าอันนี้แค่ไลฟ์คู่เฉย
เอ้ยหรือสองคน อันนี้เหมือนแบบว่าเราจอยกันเฉย
ๆเก็บกีตาร์ก่อนดีกว่า
ๆ แต่ว่า อ๋อสองคนก็ พี เค ได้พี่เค้กลองไหมคะ
ทำยังไงอะ
นี่มันจะมีมวยมวยข้างล่างไลฟ์เห็นไหมคะ มุมซ้าย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่
แล้วลองลองทำอะไรอะ
แล้วก็กดใช่ไหมคะ แล้วเราก็เริ่มการแข่งขันเนี่ยมันก็คือ พี เค แล้ว
แล้วแข่งอะไรอะ
เราก็นั่งคุยแหละค่ะ แล้วเดี๋ยว
อันนี้อันนี้ทำแล้วทำแล้วเนี่ยแล้วยังไงต่อ
แล้วเดี๋ยว เขาก็จะส่งค่ะแฟน
อันนี้คืออะไร อ่าสมมติตอนนี้เรา พี เค ละเราพี
ใช่เราเราพี
เคแล้วแล้วยังไงต่อ
เคแล้ว ใช่แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะ ส่งของขวัญให้
อ๋อ
ใช่ นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยตอนนี้เรากำลัง พี เค ครั้งแรกโกลันยูคือแขกรับเชิญ พี เค ครั้งแรกของเรา
เย
ทุกค้ น
เอาล่ะค่ะทุกคนทุกคนต้องส่งของขวัญกันเยอะนะคะ เพราะว่ามันคือ first มันคือครั้งแรกของพี่เค้กเลย
มันคือครั้งแรกใช่ไหมคะ เราก็จะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ดูแต้มข้างบนอ่า
แต่ว่ามันภายในห้านาที
อ่า
ใช่
โกลันชนะมาห้าครั้งแล้วเหรอ อันเนี้ยข้างบนนั้นอะ
ไหนอ่ะ
วินคูณห้า ปะ
ไม่รู้เลยหนูไม่ได้นับเลยอ่ะพี่เค้ก
เอ้ยก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้
เพราะว่าหนูอะหนูอะจริงๆอ่ะไม่ค่อยจะ พี เค อุ๊ย ไม่ค่อยจะได้ พี เคเท่าไหร่
อุ้ยมีคนส่งให้โกลันเยอะมากเลย
เอ้ยขอบคุณขอบคุณพี่โคมิวค่ะ ใช่ แต่ว่าที่หนู พี เค เริ่ม พี เค เพราะว่า หนูดันไป เจอคนเกาหลี
อ่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ชื่ออะไรอะทาคิงทาคิงเหรอ ได้หมีมาหนึ่งตัว
อืม
เค้กต้องมีโกรธแพ้ทำอะไรชนะอะไร เหรอ ต้องมีด้วยเหรอ
ไม่ต้องเราไม่ต้องมีหรอกค่ะ
เออชนะดีดกีตาร์ร้องเพลงให้ฟัง
โอ้
ถ้าแพ้ก็คือ
เยี่ยมเลยค่ะ เพราะฉะนั้นพี่เค้กต้องชนะนะ
ไม่เล่นกีตาร์แล้วอย่างเงี้ยเหรอยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่แต่ว่าถ้าแบบที่เขาไลฟ์เหมือนแบบเป็นอาชีพใช่ไหมคะ ถ้าแบบที่หนูเห็นนะเขาก็จะแบบ แพ้เต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยปกติก็จะไม่ค่อย
เย้ อ๋อ
แพ้เต้นเพลงมามีเต้นเพลงพี่พีคปักกระเปิดตะกร้า
อ๋อ อ๋อขอบคุณสำหรับหมีค่ะ
วันอังคารนี้พี่เค้กไปร้องเพลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอังคารนี้ที่รีพีโกลันแขกรับเชิญนะคะ
<laughs> ไม่อยู่
มาเลยเห็นบอกว่ามาทุกวันอังคาร
เกือบค่ะ ไม่อืมไปอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็สองอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ไป
อ่า
ตัวอีกมันมีตัวอีกมันมีตัวอีก
อ๋อนี่คือน้องเล่นเกมอยู่น้องชาย
ใช่ค่ะ
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ขอโทษค่ะเสียงดัง
ไม่เป็นไรชิลมาก enjoy อันนี้คือคนเขาส่งให้เรื่อยๆเลยนะเนี่ยใช่ป่ะที่มันขึ้นขึ้นอยู่
โอ้ยขอบคุณป้ามี่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฟังกูนะอย่าให้มันลอยนวล
ทุกคนสู้ๆค่ะ
นั่นแหละพี่เค้กอย่างนั้นแหละ
ทุกคนสู้ๆค่ะโอ้ยได้หัวใจมาหนึ่ง
มันลอยลำนานเกิน
แล้วมันอ๋อมันมีเวลาของมันด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ มันต้องอยู่ในภายในเวลา
นี่คือ พี เค ครั้งแรกของเค้กทุกคนเราจะมาลุ้นกันตื่นตื่นเต้นอะตื่นเต้นอะตื่นเต้นจริง
อืมอุ๊ย ขอบคุณค่ะ
เอาห้าร้อยหกร้อยเอาห้าร้อยไปนะ
หนูอะฝาก เพื่อฝากพี่เค้กหนูอะเจอพี่เค้กที่งานใช่ไหมคะแล้วหนูก็บอกบอกว่าพี่เค้กหนูอะอยาก เอฟ ของที่เกาหลีมาก <laughs> แต่พี่เค้กเพิ่งกลับมา แล้วแล้วพี่เค้กก็เลยบอกว่าเพื่อนพี่เค้กอะอยู่กำลังจะกำลังจะไปใช่ไหมคะ
กูเจอตัวนะเว้ยมัน
อ่าใช่ค่ะตอนนี้เพื่อนอยู่เกาหลี
แล้วหนูว่า เกรงใจมากเพราะหนูว่าส่งไปเยอะ
พี่เพื่อนพี่บอกว่า ซื้อให้แล้ว
โอ้ จริงเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่านางอยู่ที่เกาหลีพอดี
โอ้ยขอบคุณครับ แฟนคลับบอกว่าใครแพ้ทำตาเจ้าชู้พี่เคโอเคไหม
ว้าวขอบคุณค่ะพี่ฟ้าใสได้หงส์มา
อันนี้ละ ว้าว
มันยังมันยังลอยวนอยู่ก็บอกแล้วเดี๋ยวมันลอยลำ
เฮ้ยตอนนี้เหลือห้าสิบวินาทีอ่ะแล้วแบบสู่สีมากอ่ะ
ใช
เดี๋ยวกูขึ้นหาว่าเดี๋ยวกูขึ้นขอไป
รู้แล้วใครจะโดนหนูเนี่ยแห้ละอู้
โอ
ดาวดาวแล้ว
แพ้ได้แพ้ทำอะไรนะ
แพ้ทำตาเจ้าชู้
แพ้ทำอะไร โอเค
เฮ้ย
เราต้องไม่แพ้ทุกคนสู้ๆค่ะทุกคน
ตายแล้ว
สามสิบวินาทีสุดท้าย
มันจะลอย
เอ้ยครั้งแรกก็สนุกอยู่นะ
อุ้ย
ครั้งแรกสนุกเลยนะ
อุ้ย
หุยสูสีมากสูสีมาก
ว้าวพี่เคขึ้นเลย
สูสีมาก สูสีมาก
อุ้ยเท่าๆกันเลย หก
เฮ้ยเท่าเท่าแล้วเท่าเท่าแล้วตอนนี้กรันนำกรันนำ
ห้า สี่ สาม
สาม
สอง
สองหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยพี่วินนุ้ยขอบคุณค่ะ
กรันชนะ ห้าพันสุดยอดมากค่ะคนแพ้ทำอะไรนะ
พี่เค้กต้องทำตาเจ้าชู้ ร้องเพลงหรือร้องเพลง
เออ
ร้องเพลง
ทำอะไรดี คนชนะว่าไงคะคนชนะ
ร้องเพลง ให้พี่เค้กร้องเพลงให้ฟังดีกว่า แล้วก็โปรโมทอ่าซีรีส์ด้วยหนูดูแล้ว
โอเค
หอมแก้มที่หน้าผาก
เพลง
ไม่กูเห็นมีตัวนึงมันดิดมันดิด
เหมือนทุกคนตั้งใจให้แพ้เพราะว่าทุกคนอยากฟังเพลงนะงงเลย
ใช่หนูว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
กูดิดมาพร้อมๆกันเลย
อันนี้มันจะ delay ป่ะถ้าพี่เล่นแล้วกูรันร้องด้วยจะ delay ป่ะ
หนูว่าดีเลยค่ะพี่เค้ก
หากันนะเพลงอะไรดี อืมอืมอืม
ที่
เค้กจัดไป สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ
สวัสดีครับโอ้ พี่นิกกี้มาพี่นิกกี้มารอบที่สองสวัสดีครับ
พี่นิกกี้สวัสดีค่ะเป็นเกียรติขึ้นด้วยกันไหมคะ
เขาว่างไหมพี่นิกกี้ว่างไหมคะ
สะพานไหนบอกมา
ให้กัวรันคุยเลย
เขาหายไปแล้ว
เขาหายไปแล้ว
ใช่
กัวรันอยากฟังเพลงอะไร
อย่าอ้าวเขาตอบมาแล้ว พี่นิกกี้บอกว่าได้ได้อ่ะพี่กี้พี่นิกกี้ขึ้นเลยค่ะเดี๋ยวหนูชวนไปครับ
เป็นเกียรติมากค่ะ <laughs> เชิญค่ะ
อยากฟังเพลง เพลงเพลงอะไรดีอ่ะอืม
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว อุ้ยเจ็ด
เพลงดาวหางฮันเล่ฮันเล่
หุ้ยดาวหางฮันเล่ต้องเปิดคีย์ผู้หญิงกัน
อยู่ตรง
ทะเลสีดำ
อยู่ไกลอยู่
แฟนคลับบอกอุ้ย
เอาเพลงอะไรให้ให้โกลาเลือกโกลาชนะโกลาเลือกเลย
อุ้ย นั่นเอาทะเลสีดำดีกว่า
รอบแห่งชัยชนะคืออะไรอ่ะ
อันนี้หนูก็ไม่รู้นะ
<laughs> ทุกคนอันนี้คืออะไร หรือหรือไม่ใช่ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันดาวหาง
กูก็ตก
ดาวหางฮันเล่
อืม
ขอคุย
อ๋อมันหมายถึงว่าเรากำลังจะหมดรอบค่ะพี่เค้กแฟน
อ๋อแล้วมันจะไม่ตัดเราใช่ไหมแล้วมันจะไม่ตัดเราออกจากกันใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
เก็บ เก็บยาเก็บยาเก็บยาดิ
มันมีค่าแค่ไหน
ไอ้เหี้ยกูเฮ้ย
เนี่ยเพลงนี้ก็ร้องได้นะฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร
ไอ้วออีกชั้นหนึ่ง
ไม่เคยรู้ว่าที่เราไม่เคย
ไอ้ฝรั่ง
เออเอาเพลงนี้ดีกว่าโกลาร้องได้ด้วย
ได้ค่ะ
ไปยิงไป
อ้ว
ลงมาอีกแล้วอ่ะ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่ถึงไหนแล้ววะจะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป แล้วตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคยจะลืม
แฟนคลับบอกว่าพี่เค้กสวยมาก
ว้าวขอบคุณค่ะ
พี่นิกกี้มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าน้อง
เค้กค่ะ
น้องเค้กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณรันคุณไม่เคยบอกเลยนะครับว่าคุณมีเพื่อนน่ารักนะครับคุณไม่เคยพูดเลยนะครับ ไม่เคยพูดเลยโอ้โห
หนูพูดแล้ว
ไม่เคยบอกมาก่อนเลยคุณรัน
มีพี่ชา พี่พีทพี่เค้กโมบายไง
อ๋อน้องเค้กอยู่ค่ายเดียวกับน้องรันเหรอครับ
ใช่ค่ะ Love It ค่ะ
อ๋อแล้วเมื่อไหร่ปล่อยเพลงอะครับ
เขาปล่อยแล้วสองเพลง
ปล่อยแล้วค่ะ
เอาล่ะเพลงชื่อเพลงอะไรนะครับ
เขามีใจค่ะ
เขามีใจอะครับ
พี่นิกกี้ทำหน้าเขินอะ
เขินหญิงเขินหญิง
เขามีใจค่ะ
อ๋อมีคนคอมเมนต์บอกเค้กมีแฟนแล้วโอเคเค้กฝันดีน้อง
ไม่มี
ฝันดีน้องสาว
ไม่มี ไม่มี
<laughs> เค้กโปรโมทหน่อย อ๋อ เพลงค่ะ ซิงเกิลแรกนะคะ ที่ Love It ชื่อเพลงเขามีใจค่ะ
ร้องเลยน้องร้องเลยชอบฟัง
ไม่เป็นไรค่ะ
หนูเขินอะ
บีก็ไม่รู้จะพูดอะไร
ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรกัน
พี่นิกกี้ชวนคุยหน่อยสิ
ฮะ
ใช่ค่ะพี่นิกกี้เป็นสาย
แบบ
entertain
โอ้ไม่ไม่
ชวนคุยหน่อย
ไม่น้องกล้าคุยเฉพาะคนเคยเจอ
โอเค
พี่นิกกี้ทำอะไรอยู่คะ ตอนนี้พวกหนูกำลัง เอ่มร้องเพลงเล่นอยู่เมื่อกี้
พี่จะนอนแล้วเนี่ย
อ้าวไหนบอกดูบอล พี่เค้กเชียร์แมนยูพี่นิกกี้
รอน้องเค้กเอา อะไรจากโอทัฟฟอร์ดไหม
พี่นิกกี้เชียร์ทีมอะไรอะคะ
เชียร์แมนยูครับน้องเค้ก
อ๋อ โกลันเชียร์ลิเวอร์คนเดียวเลยค่ะ
ใช่บ้านน้องรันเชียร์ลิเวอร์ทั้งบ้านเลย
เห็นพี่เขาไปคุยกับสาวเกาหลีอยู่หมายถึงพี่นิกกี้เหรอคะทุกคน
พี่คุยกับทุกประเทศน้องถ้าเป็นผู้หญิง มาเถอะประเทศไหนก็ได้
ไอ้เดี๋ยวกูขับรถอยู่ขับรถไปอ้อมอะไรอยู่
เขาบอกว่า พี่เค้กน่ารักมากพี่ผมน่ารักนะครับ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
เอาพี่นิกกี้
เงียบทำไม dead air ทุกคน
ไม่รู้จะคุยอะไรน้อง
dead air
พี่นิกกี้อยากฟังเพลงอะไรไหมคะ
รัน ได้เอาเลย ร้องเลยน้อง
เพลงอะไรดีคะ
เพลงอะไรก็ได้มาเถอะ
สักเลือกสักหนึ่งสักหนึ่งอัน
เพลงเหรอเพลงอีสานเค้กร้องได้ไหมเพลงอีสาน
ได้ค่ะเค้กเป็นคนอีสาน
เหรอคนเอี้ยคนที่หยังน้อง
คนหนองคายค่ะคุณพ่อคุณแม่อยู่
น้องคายว่าอีสานได้บอ
พูดไม่เก่งแต่ฟังได้ค่อนข้างแบบ ฟังได้รู้เรื่องเลย
ลองเพลงอีสานให้ฟังหน่อย
เพลงอีหยังน้อ
กอดเสาเทียงรู้จักบอกอดเสาเทียง รู้จักบอ
ก็โซเทียงร้องได้แค่ท่อนฮุกอะ
เอาเลยโอ้โอ้โอ้ยฟังหน่อยดิ
มีเพลงอื่นนอกจากก่อเสาเทียงไหมคะ
บัก บักคนสั่วบักคนสั่ว
โอ้ยยากอ่ะ
โอ้ยากจริง
อืมหลันคุยกับเค้กคุยกับเค้กหลัน ก็ต้องเว่าเลยหลันพี่คุยกับเค้ก
โกลันเป็นคนกรุงเทพไหมคะโกลัน
กรุงเทพค่ะ
แล้วพี่นิกกี้เป็นคนที่ไหนคะ
คนใต้น้องคนนครศรี
อ๋อคนใต้
ลองลองได้ไหมบักบักคนสั่วได้ไหมบักคนสั่ว
อ๋อของพี่ แบบคนสั่ว
บักคนสั่ว
เอ้ยเรารวมกันบ้านฟ้าเลยสี่ตัว
ลองดูนะบักคนสั่ว เอาจริงหนูเคยเคยฟังผ่านหูแค่ครั้งสองครั้งเองค่ะ
ชัวเดอร์ไอ มัน
อ๋อ
ทิดแอมของทิดแอมปะ เรียกทำไทยเอามาร้องไง
มีตัวอย่างไหมคะขอพี่ขอขอฮุกสักท่อนค่ะพี่นิกกี้
บักคนตัวอ้ายมันเอาเหล้ายาปลาปิ้งเป็นใหญ่
ขอฟังเมโลดี้หน่อย
มันบ่เหมาะกับไผ
อุ้ยพี่การเก็บสอง
ได้ไหม ได้ปะ
เอาอีก ได้ได้ได้
รันร้องได้ไหมโกรัน
ไม่ได้ค่ะ
บากคนสัวจังอาย มัน เอาเหล้ายาปาปิ้งเป็นไง มันบ่เหมาะกับไผ อะไรอ่ะใครแน่แต่ไปรอหาเส้นเรา เมโลดี้ยังไงอ่ะ มันร้องยังไง
เอา แล้วแล้วปกติเวลาน้องร้องเพลงน้องเล่นกีตาร์ด้วยป่ะหรือว่าเปิด เปิดคาราโอเกะ
เออเล่นกีเล่นกีตาร์ค่ะปกติเป็นคนเล่นกีตาร์อยู่แล้วแต่ว่า TikTok เพิ่งมาไลฟ์ได้แค่แบบสามสี่ครั้งเองค่ะแล้วเหมือนแฟนคลับแบบรอบหน้าอยากเห็นเล่นกับกีตาร์ก็เลยรอบนี้ก็เลยเอามา
อ๋อ
ใช่
ข้างบนพี่มาดูตัวกองเห็นไหมก็หัว หัวโผล่พี่หัวมันโผล่ บนอุ๊ยยิงหัวให้ยิงหัวมันหน่อยมันมันปาระเบิดไกลขนาดนั้น
<coughs> เอาละ
น้องพี่ว่าน้องคุยกันสองคนดีกว่า
<laughs> ไม่พี่นิกพี่นิกกี้เข้ามามันก็มีแบบเสียงหัวเราะแบบนี้ไง
ฮะ
มันก็เป็นมันมัน
พี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย น้อง
มันก็นิ่งมันก็เลยดีค่ะ
แล้วเค้กอายุเท่าไหร่แล้วน้อง
ยี่สิบ เท่าไหร่พี่นิกกี้เรา
ยี่สิบสี่
อีกรอบหนึ่งไม่ถูก
ยี่สิบห้า
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
อ๋อโอเคอยู่หน้าเด็ก
ใช่
หน้าเด็กน้องสบาย
สบาย
แต่ว่า
แต่แต่มันมีข้อเสียนะรู้ไหม
ข้อเสียคืออะไรน้อง
เหมือนกับว่าคนจะมองเราไม่โตสักทีค่ะ
อ๋อน้องก็ไม่ต้องรีบโตว่าดีแล้ว เดี๋ยวพอน้องสามสิบกว่าน้องก็อยากเด็ก
ใช่ใช่ใช่ น่าจะใช่เพราะทุกวันนี้ก็แบบไม่อยากให้อายุไปข้างหน้าค่ะ
เธอก็รุ่นเดียวกับฉันอะเค้ก
พี่นิกกี้เท่าไหร่คะ
อายุเท่ากันอะ
เวลาหัวเราะแบบนี้แปลว่าไม่จริงอะ
จริงๆแต่จริงๆแต่ก็แต่ก็ไม่ต้องเรียกพี่หรอกยี่แปด
เวลาพี่นิกกี้อายุเท่าไหร่อ่ะ
หนูว่า
ยี่แปดก็
หนูขำที่พี่นิกกี้ของเธอก็อายุ
เรียก นิกกี้กับเค้กก็ได้
มีคนบอกว่าพี่นิกกี้เพิ่งสามสิบสี่เมื่อวานก่อน
โอ้ยพูดเยอะไอ้พวกนี้
เรื่องจริงไหม
หนูอ่ะแค่ขำตอนที่พี่นิกกี้บอกว่าเธอก็อายุเราลุกขึ้นมาเธอก็อายุเท่าฉันนะ
ไปเออ
มีคนบอกว่าสามสิบหก
เฮ้ย พูดไปเรื่อยแล้ว
ไม่ไม่ถึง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 หน้าเขายังเด็กอยู่คนเนี้ย
ไม่ถึงไม่ถึงเค้ก
เขาสามสิบต้นต้น
ต้นต้น
สามสิบนิด พี่ไปดีกว่าน้องคุยกันเองดีกว่าพี่ว่า
ได้ค่ะพี่นิกกี้ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
บ๊ายบายน้องเค้กเจอกันนะจ๊ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะพี่นิกกี้
พี่นิกกี้สวัสดีครับ
โอเคลานบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
อืมแต่สภาพเขาดูแบบเตรียมนอนจริงๆอะ
ใช่เขาบอกเขาจะนอนแล้ว พี่นิกกี้ไปแล้วค่ะทุกคน
มีใครให้เราแกล้งอีกไหม <laughs> มีใครให้เราแกล้งอีกไหม
นั่นนะสิ
อุ้ยเท้า
มาไม่แล้วอ่ะ
คืออะไร
แต่พี่เคก็ไลฟ์ดึกเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่พี่ทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนั่นอะไรเงี้ยวันนี้ไปกินข้าวกับที่บ้านมา
อืมหนูก็ไปสยามมา
มันต้องมันต้องเอาอะไร
เออพี่ก็ไปสยามมาวันเนี้ย
ต่อ
หนูก็ไปสยามมา
พาหลานไปดูสัตว์สัตว์อยู่ตรงสยามสแควร์
อ๋อเขามีงาน
ใช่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 ไปดูงูดูนกดูปลาดูหมู some something เราหาแกล้งคนอีกไหมกูรัน
ค่ะหนูอะเคยแบบจิ้มจิ้มชวนใช่ไหมคะไม่มีใครรับหนูเลย
จริงเหรอ
<laughs> ใช่เหมือนแบบ เขาไลฟ์แบบทำงานเนี่ยค่ะพี่เค
อ๋อเราไร้สาระ
ใช่บางทีแบบเราก็จะหนูไปกวนแบบหนูก็พอไลฟ์กับคนที่ทำงานบางทีเราหนูก็เกรงใจเพราะว่าพอเราเข้าไปแบบ หนูเราจะเน้นคุยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเขาจะแบบ พี เค ตลอดตลอดอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบ
อ่า
ไม่ค่อยได้เข้าไป
พี่ชอบดูพี่ชอบดูแบบว่า พี่กามินกับพี่พี่พี่กามินอ่ะเขาไลฟ์เขาไลฟ์ใช่ปะใช่แล้วเขาก็จะมีคน พี เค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  แล้วมันก็แบบ เออตลกดีแล้วเขาก็ทำอะไรแบบตลกอ่ะ
น่ารัก
แบบอยู่ดีๆคนนึงหยิบพัดมาพัดอีกคนนึงก็แบบหยิบพัดมาเล่นอะไรเงี้ยเหมือนพ็อปเขาแบบ
อืมเขามี option เยอะมากเลย
เออใช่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  แล้วแบบว่าพี่ดูแล้วพี่ก็เขินอ่ะ <laughs> เขาเป็นผู้หญิงโก๊ะที่แบบว่าน่ารักอ่ะ
หนูฟิน พี่เค้กหนูฟิน
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ตอนนี้เขาเป็นโนหนึ่งเลยค่ะ พี่แน็กชารีกับพี่กามิน ชวนโมบายโมบายไม่ได้ไลฟ์อยู่ตอนนี้
เดี๋ยวหนูดู อ๋อใช่ แต่ว่าพี่เค้กเดี๋ยวอีกแบบนึงหนูเดี๋ยวหนูจะไปแล้วนะพรุ่งนี้หนูมีเรียน
ได้ค่ะ ได้เลย
ดีใจฮะเดี๋ยววันไหนนัดกัน
ไปเรียนร้องเพลงเป็นไงบ้างเห็นเรียนร้องเพลงอยู่
ใช่วันนี้คุณครูให้ฝึกเพลงยิ้มมาของพี่โบกี้ไลออน
ยิ้มมา ร้องไงนะ
ขอ หาที่คุณมองหน้า ขอ
เขาบอกว่ากามินกับฮาน่าไลฟ์อยู่
อืม ฮาน่าอ๋อวันนี้วันเกิดฮาน่าคนที่พาหนูเข้าวงการพีเคคือ พี่ฮาน่าที่แฟนคลับ
อ๋อ
ใช่ หนูเคยเจอพี่กามินครั้งหนึ่งด้วยพี่เค
จริงเหรอ
หนูพูด
ยังไม่เคยเจอยังไม่มีบุญวาสนามากพอเพราะว่าดูเขาแต่ทางแบบไลฟ์
อยู่
TikTok
หนูอะแล้วหนูก็ stun อย่างนี้เลยอะ
เขาแบบว่าเขาเหมือนในจอเลยไหมเหมือนในจอที่เราเห็นเลยไหม
อ๋อไม่หนูเจอเขาในจอ
<laughs> อะไรเนี่ย
หนูพูดผิดหนูเคยเจอเขาในจอครั้งหนึ่ง
อ่า ไอเราก็แบบฟังโหได้เจอตัวจริงอะไรเงี้ย
ถ้าได้เจอตัวจริงนะ
โกลาหลอกพี่เหรอเนี่ยตอนเนี้ย
หนูไม่ได้หลอกแต่แค่นั้นหนูก็ฟินแล้ว
เขาบอกว่า พี เค กาไปหาเลยกำลังออนไปหายังไงอ่ะมันเราจะไปหาเขายังไงอ่ะ
พี่เค้กต้องมันจะมีไอ้ตรงมวยมวยใช่ไหมคะแล้วข้างๆมวยมวยมันเป็นไอ้
ยาก
กลมๆซ้อน
คน อ่าอ่าอ่า อ๋อ
แล้วก็พอพี่เค้กกดใช่ไหมคะมันจะมีเขียนคำว่าเชิญบวกอะค่ะแล้วพี่เค้กก็กดปุ๊บแล้วพี่เค้กก็เลือกได้ว่าพี่เค้กจะชวนใคร
โกลันไปส่งโกลันส่งไปหาพี่กามินเลย
หนูไม่กล้า
โกลันด้วยเราจะถ้าเรามีบุญนะถ้าเรามีบุญเราจะได้คุยกับเขาเว้ย
นั่นน่ะสิอ่ะลองลอง
เขาบอกว่ากามินรับอยู่แล้ว จริงเหรอทุกคนเอาดี เฮ้ยถ้าถ้าสมมติมันได้จริงๆนะ
ตาย หนูว่านั่งเฉยๆเลยอะ
จะจะไปวิ่งอ้อมวัดสามรอบ
ทำไมไม่ขึ้น
ไม่เราเราเราเขาถามว่าเค้กกล้าไหมเค้กกล้าค่ะแต่ว่าไม่ใช่เขามันอยู่ที่เขาไงว่าเขาจะรับเราหรือเปล่า
เขาเขาปิดคำเชิญอยู่ค่ะ
อ๋อหรือว่าเขาตอนนี้เขาขึ้นไอ้นี้อยู่หรือชวนฮาน่า
ฮาน่าไม่มีตำแหน่งว่าง
ฮาน่า แปลว่าน่าจะอันนี้กันอยู่ปะ
พี เค อยู่ใช่
โหมันอยู่ที่จังหวะด้วยนะเนี่ย
ใช่
เนี่ยมันไม่ง่ายนะทุกคนมันยากนะ
เพราะว่าเขาทำงานแล้วแบบเขาตลอดตลอดเนี่ยค่ะถ้าเขาว่างเราต้องรีบขอเลย
แบบว่าต้องขอทุกวินาทีแบบกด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 ขอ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 เงี้ยเหรอ
อาจจะพักพักหนึ่งเข้าไปดูเพราะว่าคนน่า
การมินเขาร้องเพลงจะลงแล้วเนี่ยมีคนมาบอกเราทุกคน เนี่ยก็มีคนมาบอกเราตอนเนี้ย
พี่พี่เราบอกเขาให้หน่อยได้ไหมคะ ว่าหนูขอแค่สามสิบวิก็ยังดี
ว้าวมีคนส่งแกง กะหรี่แกงไตปลาหืม
หนูพูดอยู่นะหนูหิวข้าว
เมื่อกี้คือแกงอะไร อ๋อแกงบน ส่งคุณบอลส่งแกงบนโต๊ะค่ะพี่บอลสวัสดีค่ะ ว้าวเซตปิ้งย่าง
หิวเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โปรยปลายลงมา
เขาไม่ว่างเลยพี่เค้ก
เขาบอกว่ามีสายอยู่ห้องกามิน โกรันว่าเราจะมีวาสนา ไหมวันเนี้ย
หนูว่ามี แต่ช่วงนี้เขายุ่งๆนะหนูว่า
เฮ้ยจริงเหรอ
เพราะว่าเขาแบบทำงานแบบ ขายของแบบไลฟ์ขายแบบสินค้าเยอะมาก
อ๋อ
เพราะเขาอยู่ไทย ฟิน อ๋อเขาจะลงแล้ว
เออไม่ แค่คิดก็ฟินแล้วอะ คนไทยกามินลัฟ
แต่ว่า เขาบอกว่าตอนนี้ใกล้จะลงแล้วเขาเลยไม่รับแล้ว
เด็กไม่คิ้วเลย
อ่า
จะพักผ่อนอะไรประมาณนี้ นอนเถอะแฟนคลับบอกนอนแฟนคลับหนูบอกนอนเถอะ ได้ได้
สนุก สนุกแน่แน่
เทพอ่านคือ
ไว้โอกาสหน้า
ใช่ใช่ใช่
หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะมีบุญนะคะทุกคน
ใช่แต่ถ้ารันขึ้นแล้วเดี๋ยวพี่เคขึ้นเดี๋ยว
เดี๋ยวเรียกพระเจ้า
มาจอยแล้วเดี๋ยวลองขอเขาดู เดี๋ยวนัดกันดีกว่า
ได้เลยนัดกันดีกว่า
ได้ หนูว่าสามสี่ทุ่มกำลังดี
ชุบหน่อย
แบบ
ชุบหน่อยพี่ชุบ
สี่ทุ่ม
ปกติเขาไลฟ์ช่วงกี่โมงอะเขาไลฟ์ช่วงกลางวันปะ
เขาไลฟ์ตลอดเลย
อ๋อจริงเหรอ ปกติพี่เข้า TikTok ตอนช่วงแบบเย็นๆอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นเขาแบบไลฟ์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 
ไลฟ์อยู่ใช่ไหมคะ เขาขายของ
ใช่
แต่ว่าสองทุ่มแบบดึกๆไปหน่อยก็จะแบบว่าเริ่มแบบ เป็นแบบแฟนคลับพีเคอะไรอย่างนี้
เหมือนเราเหมือนเราคือเราคือศิลปินศิลปินในประเทศไทยอาจจะแบบว่าตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราฟังเขาที่แบบว่าร้องเพลงไทยอ่ะ
เออพ่อมาก
มันแบบ เออมันแบบว่ามันน่ารักอ่ะขนาดเราเองเรายังรู้สึกแบบ
ปลื้ม
ประทับใจหรือว่าเห็นเสน่ห์เห็นความน่ารักของเขาอะไรเงี้ยก็เลยเชื่อว่าคนไทยหลาย จำนวนมากเลยที่แบบว่าตกหลุมรักเขาที่เขาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
โดนตก
กูได้เกียบเขียนเลยใครวะ
คอนรุ่นสองมีโอกาสได้เจอไหม อ๋อถ้าไปก็น่าจะไปดูน้องๆค่ะไปดูน้องๆขึ้นแต่ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นโชว์ด้วยในรุ่นสอง
พี่เคแฟนคลับบอกว่า
บ้านนี้บ้านนี้ดักแล้วแต่ง
หนูอะชวนชวนไม่ได้เพราะว่าหนูอะยังอยู่ในเกรด C ส่วนพี่กามินาอยู่เกรด
บ้านนี้ปิดซ้ายปิดซ้ายตรงนี้ ซ้าย
A ถ้าเราจะไปอ่ะหนูต้องให้ฮาน่าเป็นคนพาไป
รอเล่น
อ๋อ มีเกรดด้วยเหรอ
หนูก็เพิ่งรู้เนี่ยแฟนคลับพิมพ์มา
ความรู้ใหม่อีกแล้ว
เขาขายของสอง
ไม่ตอนนี้เขาบอกว่า
ถึงสี่ทุ่ม
ไลฟ์เราอยู่อันดับที่แปดสิบสามไงมันเขาอาจจะอยู่หนึ่งเราอาจจะอยู่แบบแปดสิบสาม กว่ากว่ามันจะได้ไต่ ขึ้นไปหาเขาอะมันไม่ง่ายไงทุกคน นอกจากทุกคนจะช่วยแบบกระโดดถีบส่งขึ้นไปข้างบนนะ ตลกอ่ะ
จริง
ฮ่าฮ่าฮ่า ตลกดีตลกดี
พี่เค้กนั้นหนูไปก่อนนะไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวนัดกัน
ได้ค่ะได้ กุลามบ๊ายบา
ลงเลยสวัสดีค่ะ
ย ไว้เจอกันเจอกันวันอังคาร
<laughs> มัดมือชกด้วย
ใช่ บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบายฮะ